无限的爱向全世界传开，永恒的关怀，来自台湾之音 R T I。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rti เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
มาฟังข่าวดีก่อนนะครับไต้หวันประกาศบังคับนายจ้างจ่ายเงินสมทบกองทุนบำนาญให้แรงงานต่างชาติที่ทำงานกับตนครบสิบปีเริ่มมีผลเมษายนปีหน้าผู้ฝ่าฝืนปรับสูงสุด สามแสน เหรียญไต้หวันนะครับ กระทรวงแรงงานไต้หวันออกประกาศใหม่กำหนดให้นายจ้างที่จ้างแรงงานต่างชาติทำงานกับตนครบสิบปีต้องเริ่มจ่ายเงินสมทบกองทุนบำนาญให้แรงงานโดยคิดตามสัดส่วนของเงินเดือนรวมในแต่ละเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเหรียญไต้หวันต่อคนต่อเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนปีหน้าเป็นต้นไป นายจ้างรายใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามอาจจะถูกปรับสูงสุด สามแสน เหรียญไต้หวันนะครับ ข้อมูลกระทรวงแรงงานระบุว่าในปัจจุบันมีแรงงานต่างชาติในไต้หวันกว่า แปดแสนห้าหมื่น คนส่วนใหญ่เป็นแรงงานไร้ฝีมือหรือแรงงานต่างชาติทั่วไปนะครับที่อยู่ภายใต้ระบบบำนาญแบบเก่าตามกฎหมายมาตรฐานแรงงานซึ่งที่ผ่านมากระทรวงแรงงานเคยมีหนังสือแจ้งให้นายจ้างไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนบำนาญรายเดือนให้กับแรงงานกลุ่มนี้เนื่องจากในอดีตแรงงานต่างชาติที่รับอนุญาตทำงานในไต้หวันไม่เกินหกปีจึงไม่อาจจะเข้าเงื่อนไขการเกษียณตามกฎหมายได้อย่างไรก็ตามเมื่อระยะเวลาทำงานของแรงงานต่างชาติในไต้หวันขยายออกไปสูงสุดถึงสิบสองปีและในกรณีที่ได้รับการยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือก็สามารถทำงานได้โดยไม่จำกัดเวลาส่งผลให้แรงงานบางส่วนเริ่มเข้าเกณฑ์รับบำนาญตามเงื่อนไขทำงานครบสิบปีและมีอายุหกสิบปีขึ้นไป กระทรวงแรงงานจึงออกหนังสือชี้แจงตีความกฎหมายใหม่เพื่อบังคับให้นายจ้างจ่ายเงินสมทบกองทุนบำนาญแก่แรงงานต่างชาติที่ทำงานครบสิบปีในสถานประกอบการเดียวกัน จากสถิติของกระทรวงแรงงานพบว่าขณะนี้มีแรงงานต่างชาติที่มีอายุงานเกิน สิบ ปี มีประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ทำงานอยู่ใน เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า บริษัททั่วประเทศ นายจ้างเหล่านี้ต้องเริ่มเปิดบัญชีกองทุนบำนาญและจ่ายเงินสมทบตั้งแต่เดือนเมษายนปีหน้าเป็นต้นไปนายหวังเหวยเชิน อธิบดีกรมสวัสดิการแรงงานและบำนาญกระทรวงแรงงานชี้แจงว่า ในอดีตแรงงานต่างชาติถูกมองว่าเป็นแรงงานเสริมชั่วคราว และมีระยะเวลาการทำงานจำกัดเพียง หก ปี จึงไม่ได้ถูกนับรวมในการคำนวณเงินสะสมกองทุนบำนาญ แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป แรงงานต่างชาติที่ทำงานต่อเนื่องในไต้หวันเกิน สิบ ปี มีโอกาสเข้าเงื่อนไขตามระบบเกษียณ จึงจำเป็นต้องปรับนโยบายให้สอดคล้องกับความเป็นจริงเขาระบุเพิ่มเติมว่าปัจจุบันมีบริษัทในไต้หวันกว่า เจ็ดพันสามร้อย แห่งที่จ้างแรงงานต่างชาติและมีอายุงานเกิน สิบ ปีขึ้นไป แต่ไม่ใช่ทุกแห่งที่มีบัญชีบำนาญแบบเก่า กระทรวงแรงงานจึงจะใช้เวลาประชาสัมพันธ์และให้ระยะเวลาเตรียมความพร้อม หก เดือน ก่อนกฎหมายมีผลบังคับใช้จริงในวันที่ หนึ่ง เมษายนปีหน้า พร้อมประสานงานกับรัฐบาลท้องถิ่นเพื่อช่วยเหลือนายจ้างในการเปิดบัญชีและเริ่มจ่ายเงินสมทบดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้อธิบดีกรมสวัสดิการแรงงานและบำนาญยังกล่าวว่า หากแรงงานต่างชาติเปลี่ยนสถานะเป็นแรงงานกึ่งฝีมือจะต้องได้รับเงินสมทบกองทุนบำนาญตามกฎหมายโดยอัตโนมัติส่วนแรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมือหรือระดับมืออาชีพที่ได้รับบัตรทองการทำงานหรือทำงานในสายอาชีพเฉพาะทางนั้นได้รับการคุ้มครองตามระบบบำนาญแบบใหม่อยู่แล้วนะครับด้านนายเหอหยู่กรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมไต้หวันให้ความเห็นว่าโดยทั่วไปแรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมือและทำงานดีเป็นที่พึงพอใจของนายจ้างบริษัทก็มักจะยินดีให้ทำงานต่อเนื่องและสนับสนุนการอยู่อย่างถาวรพร้อมเสนอให้รัฐบาลพิจารณาปรับปรุงกฎหมายและนโยบายคนเข้าเมืองเพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มแรงงานระยะยาวนะครับกลับมาฟังมาตรการใหม่นี้นับเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มหลักประกันทางสังคมแก่แรงงานต่างชาติในไต้หวันนะครับ ซึ่งจะช่วยให้แรงงานที่ทำงานระยะยาวได้รับสิทธิประโยชน์ด้านบำนาญเช่นเดียวกับแรงงานท้องถิ่นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายการนอกจากที่ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพอยู่แล้วนะครับสะท้อนถึงการพัฒนานโยบายแรงงานของไต้หวันที่มุ่งสู่ความเท่าเทียมและยั่งยืนมากขึ้น ตามกฎหมายแรงงานไต้หวันผู้ใช้แรงงานที่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายฉบับนี้นอกจากได้รับเงินบำเหน็จชราภาพจากกองทุนประกันภัยแรงงานแล้วนะครับยังมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญที่นายจ้างเป็นผู้จ่ายเงินสมทบตามสัดส่วนกำหนดเข้ากองทุนบำนาญด้วยแต่สำหรับแรงงานต่างชาติในภาคการผลิตและก่อสร้างยกเว้นแรงงานกึ่งฝีมือและผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติเมื่ออายุถึงเกณฑ์มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพอย่างเดียวไม่สามารถรับเงินบำนาญได้สภาตรวจสอบจึงเริ่มการตรวจสอบและก็ท้วงติงเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้กระทรวงแรงงานรับจะปรับปรุงแก้ไขตามข้อเสนอจึงเป็นที่มาของประกาศดังกล่าวนะครับ ยี่สิบ แรงงานอินโดนีเซียในไต้หวันรวมตัวประท้วง ถูกบริษัทจ้างงานเรียกเก็บค่าต่อสัญญากว่า หนึ่งล้านเหรียญ กลุ่ม เอ็น จี โอ ที่รัฐจัดการเด็ดขาด นักวิชาการชี้ระบบพึ่งพาบริษัทจ้างงาน คือต้นตอการเอารัดเอาเปรียบนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้ แรงงานอินโดนีเซียจำนวน ยี่สิบ คน รวมตัวกันหน้ากระทรวงแรงงานในกรุงไทเป ท่ามกลางสายฝนเพื่อแถลงข่าวเปิดโปงกรณีถูกบริษัทจ้างงานเรียกเก็บค่าซื้องาน หรือค่าต่อสัญญาอย่างไม่เป็นธรรม รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านเหรียญไต้หวัน พวกเขากล่าวหาว่ากระทรวงแรงงานเพิกเฉยต่อปัญหานี้นะครับ และเรียกร้องขอเข้าพบนายหงเซินฮั่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อชี้แจงปัญหา พร้อมเรียกร้องจัดมาตรการที่เป็นรูปธรรม เพื่อยุติการเก็บค่าซื้องานโดยทันทีนะครับแม้นบริษัทจ้างงานจะรีบคืนเงินจำนวนดังกล่าวให้แรงงานทั้ง ยี่สิบ คนหลังเรื่องราวถูกเปิดเผย และนายจ้างก็เปลี่ยนใช้บริการอีกบริษัทหนึ่ง แต่กลุ่มแรงงานและองค์กรสิทธิมนุษยชนยังคงยืนยันว่ากระทรวงแรงงานต้องลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด กระทรวงแรงงานชี้ว่าหากบริษัทจ้างงานเรียกเก็บค่าบริการเกินกว่ามาตรฐาน ตามกฎหมายมีโทษปรับสูงสุด ยี่สิบ เท่าของมูลค่าที่เรียกเก็บและจะถูกสั่งพักใบอนุญาต หวังลี่ถิง ตัวแทนสมาคมแรงงานระหว่างประเทศของไต้หวัน หรือ ที ไอ ดับเบิลยู เอ ระบุว่า สภานิติบัญญัติของไต้หวันผ่านการแก้กฎหมายการจ้างงานมาตรา ห้าสิบสอง ยกเลิกข้อบังคับให้แรงงานต่างชาติ ต้องเดินทางกลับประเทศอย่างน้อยหนึ่งวัน หลังทำงานครบสัญญา สาม ปี โดยอนุญาตให้ต่อสัญญาใหม่ที่ไต้หวันได้ แรงงานต่างชาติไม่ต้องกลับไปเสียค่าหัวคิวมารอบใหม่ มาตรการนี้เป็นผลดีต่อแรงงานและนายจ้างมีเจตนาช่วยลดการเอารัดเอาเปรียบแรงงาน แต่กลับสร้างปัญหาใหม่ที่ยังคงยุติไม่ได้ เพราะส่งผลให้บริษัทจ้างงานไต้หวันมีรายได้ลดลง บางรายจึงหาวิธีเรียกรับเงินจากแรงงานต่างชาติ ไม่ว่าจะต่อสัญญากับนายจ้างรายเดิมหรือเปลี่ยนนายจ้างใหม่ โดยอ้างว่าเป็นค่าบริการจัดหางานและจัดทำเอกสาร เพื่อชดเชยรายได้ที่หายไป ขณะที่รัฐบาลกลับละเลยหน้าที่ ปล่อยให้บริษัทจ้างงานผูกขาดการจัดหาและเปลี่ยนงานของแรงงานต่างชาติ ทำให้แรงงานต้องพึ่งพาบริษัทจ้างงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอกล่าวว่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่มีงานทำ และปรากฏการณ์การเก็บค่าซื้อตำแหน่งงานนี้ก็เป็นที่รู้กันทั่วไป ราคามีตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน เหรียญไต้หวันต่อราย โดยเฉพาะในกรณีแรงงานที่ต้องการจะเปลี่ยนนายจ้างใหม่กลางคัน แต่เพราะหลักฐานยากที่จะรวบรวม ก็ทำให้ตลอดปีที่ผ่านมา แทบไม่มีใครสามารถเรียกเงินคืนผ่านช่องทางราชการได้นะครับ ด้านเฉินสู้เซียง นักวิจัยของ ที ไอ ดับเบิลยู เอ เปิดเผยว่า หลังแรงงาน ยี่สิบ คนร้องเรียนผ่านสายด่วนคุ้มครองแรงงาน หนึ่งเก้าห้าห้า และเตรียมจัดแถลงข่าว บริษัทจ้างงานที่เกี่ยวข้องจึงรีบประสานกับนายจ้าง และหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อคืนเงินทั้งหมดอย่างเร่งด่วน แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่หาหลักฐานไม่ได้ แต่เป็นเพราะไม่อยากจะแก้ปัญหาต่างหาก ด้านซุนหยี่เชียน เลขาธิการสหพันธ์แรงงานอุตสาหกรรมเถาหยวนกล่าวเสริมว่า ค่าซื้อตำแหน่งงานและค่าจัดหางานที่สูงเกินจริง ทำให้แรงงานต่างชาติกลัวถูกเลิกจ้าง จนต้องเชื่อฟังบริษัทจ้างงานทุกอย่าง บางรายถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมสหภาพแรงงาน ซึ่งกระทบต่อสิทธิแรงงานโดยตรง และบั่นทอนพลังการรวมตัวของแรงงานต่างชาติ เขาเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานไม่เพียงลงโทษบริษัทจ้างงานที่เรียกเก็บค่าซื้อตำแหน่งงาน แต่ต้องจัดทำแผนนำเข้าแรงงานต่างชาติ ผ่านระบบรัฐต่อรัฐ ลดบทบาทของบริษัทจ้างงาน ให้รัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบด้านการจัดหาและจัดสรรแรงงานต่างชาติแทนนะครับ กล่าวฟังต่อปัญหาดังกล่าวกระทรวงแรงงานชี้แจงว่าจะเพิ่มการตรวจสอบและลงโทษบริษัทจ้างงานที่เรียกเก็บค่าบริการเกินจริง โดยจะร่วมกับรัฐบาลท้องถิ่นในการตรวจสอบเชิงรุก และหากพบการฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ ต่อไปมาฟังเรื่องราวของผู้ช่วยที่กลายเป็นคู่แข่งนะครับ แรงงานผิดกฎหมายเช่าที่ดินทำเกษตรต้นทุนต่ำ แข่งขันแย่งอาชีพเกษตรกรท้องถิ่น เสี่ยงสารเคมีตกค้างนะครับ ปัญหาแรงงานต่างชาติหลบหนีกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายนับวันรุนแรงขึ้น จากสถิติของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ณ สิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ยอดจำนวนแรงงานหลบหนีกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมาย และยังไม่ถูกตรวจพบสูงถึง เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยหนึ่ง คน ในจำนวนนี้ หนึ่งในสาม หรือ หกหมื่นสามร้อยหกสิบ คนเป็นแรงงานเวียดนาม แรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้หลังจากหลบหนีไปแล้วนะครับ จะกระจายไปรับจ้างทำงานตามสถานที่ต่างๆ และมีจำนวนมากที่ไปรับจ้างทำงานตามสวนและไร่นา สาเหตุเพราะภาคการเกษตรขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก อย่างไรก็ตามนะครับ แรงงานผิดกฎหมายจากที่เคยเป็นผู้รับจ้างทำงานผิดกฎหมายในภาคการเกษตร กำลังกลายเป็นคู่แข่งแย่งอาชีพเกษตรกรท้องถิ่น เนื่องจากมีแรงงานผิดกฎหมายจำนวนหนึ่ง ลักลอบเช่าพื้นที่เพาะปลูกพืชผักเอง ผลิตสินค้าเกษตรในต้นทุนต่ำ ใช้สารเคมีโดยไม่มีการควบคุม และจำหน่ายผลผลิตในราคาถูกกว่าตลาด ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรท้องถิ่น จนสมาชิกสภานิติบัญญัติวิพากษ์ว่า แรงงานที่เคยเป็นผู้ช่วยเกษตรกร กลับกลายเป็นคู่แข่งแย่งอาชีพนะครับ จางจาจิน สมาชิกสภานิติบัญญัติจากเมืองหยุนหลิน เปิดเผยระหว่างการประชุมคณะกรรมาธิการการเกษตร สภานิติบัญญัติ ซึ่งเชิญนายเฉินจุนจี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเข้าร่วมชี้แจงว่า ปัจจุบันมีแรงงานต่างชาติที่หลบหนีจากนายจ้างจำนวนมาก ลักลอบเช่าที่ดินทำสวนหรือปลูกผัก แรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้จะหาคนงานที่เป็นคนบ้านเดียวกัน และเป็นแรงงานผิดกฎหมายเช่นกัน ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตต่ำกว่าปกติ อีกทั้งมีการใช้สารเคมีเร่งการเติบโตหรือยาฆ่าแมลง โดยไม่มีการควบคุม ทำให้สินค้ามีความเสี่ยงต่อสารเคมีตกค้าง และยังจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดอย่างมาก สมาชิกสภานิติบัญญัติจากเมืองหยุนหลินผู้นี้กล่าวว่า สถานการณ์เช่นนี้เป็นภัยต่อเกษตรกรชาวไต้หวันโดยตรง เพราะว่าเกษตรกรที่ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่สามารถแข่งขันกับแรงงานผิดกฎหมายที่ต้นทุนต่ำได้ รัฐบาลจำเป็นต้องเพิ่มจำนวนแรงงานต่างชาติที่ถูกกฎหมาย เพื่อควบคุมและปราบปรามแรงงานผิดกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยอมรับว่า ปัญหาแรงงานหลบหนีถือเป็นพื้นที่สีเทาในระบบแรงงานไต้หวัน และแรงงานเหล่านี้นะครับ ได้กลายเป็นแรงงานสำคัญในภาคการเกษตรระดับรากหญ้ามานาน เนื่องจากภาคการเกษตรยังคงขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ถึงแม้ว่าแรงงานที่หลบหนีจะมีความเสี่ยงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับกุม และก็ส่งกลับประเทศต้นทาง แต่ความต้องการแรงงานในภาคการเกษตรยังคงผลักดันให้ปรากฏการณ์นี้ดำรงอยู่ เฉินจุนจี้กล่าวต่อที่ประชุมว่ากระทรวงเกษตรจะดำเนินการตรวจสอบและติดตามสถานการณ์แรงงานหลบหนีให้รัดกุมยิ่งขึ้น พร้อมระบุว่าโควต้าแรงงานต่างชาติภาคการเกษตรไต้หวันได้ขยายเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสองพัน คนเป็น สองหมื่น คน ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมปีนี้เป็นต้นมา เพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนแรงงานในพื้นที่ชนบทนะครับ กลับมาฟังการขยายโควต้าแรงงานภาคการเกษตรถูกมองว่าเป็นมาตรการระยะยาวในการลดแรงกดดันจากปัญหาแรงงานผิดกฎหมาย และสร้างระบบแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้น แต่ในระยะสั้น ปัญหาการลักลอบทำการเกษตรของแรงงานต่างชาติหลบหนี ยังคงเป็นความท้าทายที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไข ทั้งในด้านกฎหมาย การตรวจสอบการใช้สารเคมี และการคุ้มครองความเป็นธรรมของเกษตรกรท้องถิ่นนะครับ